ครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราก็ยังอยู่ในเรื่องของแอปพลิเคชันของธนาคารนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปเปลี่ยนรูปโปรไฟล์นะครับในแอปพลิเคชันของธนาคารนะครับ วันนี้ผมจะนำเสนอแอปพลิเคชัน กรุงศรีอยุธยานะครับ ที่ผมได้พาทุกคนไปเปิดบัญชีเมื่อเดือน สอง เดือนที่แล้วนะครับ วันนี้เราก็จะมาเปลี่ยนรูปโปรไฟล์นะครับ จาก หน้าโปรไฟล์ธรรมดาอย่างนี้นะครับ ดูตัวอย่างนะครับ แล้วก็จะทำให้มีรูปนะครับ เอาไว้ ใช้งาน สวยๆเก๋ๆนะครับวันนี้ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปที่แอปพลิเคชันของธนาคาร ธนาคารกรุงศรีอยุธยากันเลยนะครับ อันนี้สำหรับ ใครที่ไม่ใช่ธนาคารกรุงศรีอยุธยาก็สามารถทำตามผมได้เลยนะครับ เพราะเป็นรูปแบบคล้ายๆกันเลยนะครับ ผมได้ลองทำดูแล้ว ทุกธนาคารทำได้หมดครับ แต่ผมจะยกตัวอย่างแค่กรุงศรีอยุธยาวันนี้ ก็เข้าไปที่แอปพลิเคชันของธนาคารกรุงศรีอยุธยาเลยนะครับ เข้าสู่ระบบนะครับ นี่นะครับ มุมซ้ายบนนะครับ จะเห็นได้ว่า ยังไม่มีรูปไม่มีอะไรนะครับ เราจะเปลี่ยนตัวนี้จากขาวๆนี้ให้เป็นรูปของเรานะครับ เป็นรูปของผมเอง ทุกคนก็ กดเข้าไปที่การตั้งค่าครับ ธนาคารอื่นก็ทำเหมือนผมนะ กดไปที่การตั้งค่าเหมือนกันนะครับ กดไปจะเจอหน้าการตั้งค่านะครับ กดไปด้านบนสุดเลยนะครับ ที่เขียนว่าแก้ไขข้อมูลส่วนตัว แล้วก็ทับภาพพื้นหลังเนี่ยนะครับ วันนี้เราจะมาเปลี่ยนทั้งหน้าโปรไฟล์แล้วก็ ภาพพื้นหลังด้วยนะครับสำหรับกรุงศรี แต่สำหรับธนาคารอื่นจะเปลี่ยนได้แค่ หน้าโปรไฟล์นะครับ กดเข้ามาอย่างนี้แล้วก็ ให้ทุกคนไปกดตรงแก้ไขนะครับ แก้ไขนี่นะครับ มันจะมีสองส่วนนะครับ ส่วนบนก็จะเป็นรูปโปรไฟล์ของเรานะครับ ด้านล่างก็จะเป็นภาพหน้าปก เอาเราเปลี่ยนภาพโปรไฟล์ก่อน ก็แตะไปที่ ตามลูกศรนะครับ แตะไปที่ขาวๆเนี่ย แล้วก็เลือก จากคลังภาพนะครับ เพราะผมได้เตรียมรูปไปแล้ว นี่นะครับ เราก็แตะไปที่เลือกเลือกแตะเลือกไปที่รูปที่เราเตรียมไว้นะครับ จากนั้นก็ลากเอาส่วนที่เราต้องการนะครับ อย่างนี้แล้วก็เลือกภาพนี้เลยนะครับ นี่ตอนนี้ รูปโปรไฟล์ได้แล้ว ต่อไปเป็นรูปหน้าปกนะครับ หน้าปกเราก็จะ แตะไป เลือกจากข้างภาพ วันนี้อ้าวตัวอย่างวันนี้ก็จะเอาแค่รูปรูปของผมเนี่ยนะครับ เอารูปเอารูปวิวเลยดีกว่า มาเลือกตรงรูปที่เราต้องการนะครับ ขยายซูมเข้าซูมออกได้นะครับ เป็นประมาณนี้ก็กดเลือกภาพนี้เลยครับ นี่อย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะครับ ดูตัวอย่างด้วยนะครับ แล้วก็กดบันทึกไปเลยครับ กดเสร็จสิ้น จากนั้นกลับไปดูผลงานของเราครับ กดไปที่หน้าหลักนี่นะครับ ที่ผมเลือก ก็จะมีรูปโปรไฟล์นะครับ มุมซ้ายบนจะเป็นมีรูปคน คือรูปที่เราเลือกเมื่อกี้แล้ว แล้วก็รูป รูปพื้นหลังที่เขาให้เราเลือกเมื่อกี้ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นการเปลี่ยนแบบเก๋ๆ โอเค คลิปนี้ก็ไปแล้วครับ สั้นๆ สวัสดีครับ ฝากกดติดตามช่องผมด้วยนะครับ เดี๋ยวจะนำเสนอสาระดีๆแนวนี้มาให้ท่านผู้ชมได้ดูอีก ไปแล้วครับ สวัสดีครับ